ขอบคุณค่ะ ทุกคนชอบไหม
สบายดีสวัสดีพี่น้องทั้งสองฝั่งโขงและก็ที่กำลังรับชมอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะตอนนี้เนาะคลิปนี้พี่น้อง เฮาก็สิไปถ่ายคลิปเก่าแต่ว่าบ่ได้สิบ่ได้ไปถ่ายผู้สาวนะ <laughs> สิบ่ได้ถ่ายไปหาผู้สาวเพราะว่า อ่ามื้อนี้สิไปถ่ายภาพบรรยากาศไฟแสงสีเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าธันวาสองห้าหกเจ็ดเป็นวันคริสต์มาสพี่น้องเฮาสิไปถ่ายภาพบรรยากาศไฟแสงสีอยู่ ในเมืองเขาสิเข้าไปในเมืองแถว อ่าจุดหมายกะสยามพารากอนพี่น้องจังไดก็รอติดตามรับชมไป
ตอนนี้มาฮอดสถานีรถไฟฟ้าคูคตแล้วพี่น้อง
สถานีรถไฟฟ้าคูคตพี่น้อง คนกำลังเลิกงานพี่น้องอู้รถติดขนาด คนเขาออกจากเมืองแต่ว่าเฮาสิเข้าเมือง ขึ้นรถไฟฟ้าก่อนพี่น้อง
ช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลา
บ่มีคนเลยพี่น้องโล่งโจ้งเลย
Attention, please mind the gap between train and
โล่งเลยพี่น้องรถ แต่ว่าเดี๋ยวเขาไปในเมืองอีกจักหน่อยหนึ่งก็เต็มได้ยืนเอาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้มาฮอดสถานีสยามแล้วพี่น้อง
ไฟแสงสีพี่น้องสวยงามอลังการอีหลี คนมาถ่ายรูปหลายหลาย มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสพี่น้องมีแต่สุดสีแดง วันคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาสองห้าหกเจ็ด
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ไปกับ อี ที ซี ปามี่ Paradox ครับผม Paper Planes นะครับ ปอนภูวิน เจมินายโฟร์และ Body Slam นั่นเองครับอย่าลืม
เขาใส่สุดสีแดงกันเต็มเลยแต่เขาใส่สีดำ <laughs> อันนี้ทางเขาสยามพี่น้องคนหลายหลาย
สวยงามอลังการ
โอ้โห ถ่ายแต่ไฟนี่แหละพี่น้องให้เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ ไฟงามๆไปเด้อพี่น้องเอ้ย
บอลแล้วก็ทุกๆคนเลยครับ
ครับผมก็คืนนี้นะครับ Merry Christmas นะครับทุกคนแล้วก็ Happy New Year สำหรับปีหน้าด้วยนะครับ ขอให้สิ้นปีนี้เป็นสิ้นปีที่ทุกคนได้พักผ่อนได้มีความสุข
ดีๆ เจอแต่อะไรดีๆนะครับผมอะไรแย่ๆก็ไม่ต้องเอาไปนะครับผม
เราต้องขออนุญาตปิดเสียงพี่น้อง เพราะว่าเสียงร้องทำนองชัดเจนเลย <laughs> เดี๋ยวสิ โดนลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นเนาะ กะจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเนาะ กะ เบิ่งภาพเบิ่งไฟแสงสีไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าเราสิเปิดเสียงเป็นช่วงๆเนาะ เป็นช็อตๆไปบางช็อต ที่เพิ่นบ่ได้ร้องก็มีพี่น้อง เราก็สิได้เปิดเสียง ระบบไฟระบบเครื่องเสียงแบบว่าปุ้ยสวยงามอลังการอีหลีพี่น้องเพิ่นจัดเต็มเลยอะ เราก็มาทำงานอยู่กรุงเทพก็หลายปีนะ แต่ว่าบ่ได้เคยเข้ามาเที่ยวมาหลิ้นมาชมแบบบรรยากาศ กรุงเทพยามราตรีอ่าที่เขาว่า สวยงามอีหลีพี่น้อง ป๊าดโธ่สวยงามอลังการมาเห็น มาเห็นครั้งแรกว้าวเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลี ตื่นตาตื่นใจกับไฟแสงสีนะพี่น้อง แบบว่าสวยงามแฮงพี่น้อง
ถ้ายังอยู่เราไปกันต่อในช่วงนี้กับพวกเรา Feel Good Band กันเลยแล้วกันค่ะ ดุเดือดกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้เราจะไม่หวานกันเหมือนช่วงแรกที่เราเล่นกันไปนะคะ อยู่กับพวกเรา Feel Good Band กันในช่วงที่สองหลังจบจากศิลปินของเราแล้วกันนะน้องไบร์ทน้องกัฟนะคะ ใครบอกอยู่กับเรายังอยู่ไหมเอ่ย ใครบอกเมื่อกี้ยังอยู่กับเรายังอยู่ไหมเอ่ย ยังอยู่ยังอยู่ มา ต่อกันเลยแล้วกันจ้ะ กันขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะ Hey! Are you ready? พร้อมไหม พร้อมไหม ขอเสียง Put your hands up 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 Make some noise.
Put your hands up เอาขอมือหน่อย ยกมือขึ้นมา Hey!
ขอปิดอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเสียงมันชัดเจนเลย เฮาเพราะว่าเฮานั่งอยู่หน้าเวทีใกล้ๆเลยพี่น้อง เสียงมันก็เลยแบบเข้าเต็มๆเลย บ่บอกกันน่าสิฮู้เนาะพี่น้องว่าเป็นเพลงลักษณะใดเพลงมันพี่น้อง เบิ่งไฟแสงสีก็ฮู้แล้วเนาะ แบบว่าป๊าดสุดยอด ไฟแสงสีนี่อลังการหลายพี่น้อง เฮาจนได้ใส่แว่นตาดำนะพี่น้อง เพราะว่ามันแสบตา มันเป็นไฟสปอตไลท์เนาะ คนพากย์ก็เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะ มันอากาศเย็น เป็นได้ สองสาม มื้อแล้วแหละพี่น้อง
ขอแค่นี้พอเด็กเมื่อกี้ช่วงเมื่อกี้ช่วงแรกก็ร้องแค่นี้แหละร้องแค่นี้พอนะคะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขไหนใครมีความสุขที่ได้เจอน้องไบร์ทกับน้องกัฟบ้างคะแปลว่ายังไม่กลับใช่ไหมทุกคนทุกคนคือยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไหนใครยังอยู่ขอเสียงหน่อย Rapper You're rapper โอ้โหไม่มีใครมีความรักวันคริสต์มาสบ้างเอ่ยไม่มีเหมือนกันคือทุกคนโสดไปอย่างนั้นใครโสดบ้างเอ่ยแหมเมื่อกี้น้องเขาบอกไว้ว่าคุณโสดเราก็โสดเหมือนกันก็พูดคำนี้ใช่ไหมแล้วก็จะกรีดใช่ไหมอ่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้ขออนุญาตจัดเพลงช้าๆ break down มากันสักนิดนึงแล้วกันนะคะและเพลงเพราะๆเพลงนี้ให้ฟังกันในช่วงนี้ค่ะ
ช็อตนี้ก็ต้องขออนุญาตปิดเสียงอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง ปกติบ่าวเทวันก็สิมีไมค์ตัดเสียงรบกวนภายนอกพี่น้อง ตอนมาก็ยังใช้ได้อยู่นะ พอมาฮอด แล้วมันใช้บ่ได้จักมันเป็นหยังมันกึกกึกกะกะกึกกึกกะกะสงสัยมันช็อตพี่น้อง สงสัยมันอยากช็อต คันมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมันก็สิช่วยได้ในระดับหนึ่งพี่น้อง เสียงก็สิเข้าอยู่แต่ว่าเข้าบ่หลายพี่น้อง
I love you. โอ้ I love you too. อ่ะมีความสุขกันพวกเราก็ดีใจนะคะก็วันนี้อยู่กับพวกเรา Feel Good Band นะคะแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนอาจจะงงว่าใครจากรายการเสียงลับจับไมค์ Hidden Singer Thailand Season สองค่ะอยากรู้ใช่ไหมเอ๊ะทำไมไม่ร้องร้องให้นิดนึงร้องแบบประโยคเดียวสั้นๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะคะทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมาก
ตอนนี้คอนเสิร์ตเลิกแล้วสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวเฮาสิได้เดินทางกลับแล้ว เดี๋ยว บี ที เอส มันสิเบิดโอเคพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย